สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้เปลี่ยนไปทุกคนดูเรามีสติกเกอร์กระต่ายน่ารักอยู่บนหัวด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพุดดิ้งนมสดนั่นเอง นี่อุปกรณ์ก็มีแค่สามอย่างนะคะ นมสดค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ วันนี้เราใช้ยี่ห้อควายแดงนะ เอ้ยบัวแดง <laughs> ควายแดงคนนะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เอาไว้ปรุงรสก็คือน้ำตาลนั่นเองค่ะ ส่วนผสมแค่สามอย่างนะคะ วันนี้นะเราจะมาทำพุดดิ้งนมสดค่ะ ตอนแรกเลยใส่นะคะ นมจืดลงไปหนึ่งขวดเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เก็บก่อน น้ำตาลทรายนะคะสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปหนึ่ง สาม สี่ลงไปเลย แล้วก็คนให้ละลายนะคะ
วันนี้เรามีลูกมือมาด้วยนะ
วันนี้เรามีลูกมือคนมาด้วย
และนี่คือลูกมือคนของเรา
สวัสดีครับ ชื่อนะครับ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชครับ สวัสดีครับ ชื่อสตางค์ครับ
อ้าวอาสามหนุ่มคนหน่อยมือ คนคนคน เอาเดี๋ยวมันก็ตีตรงนี้ ชายน้อยชายแรกชายตังอาคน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 ไม่แกล้งเรา
เมื่อกี้นะคะ ลูกมือสุดกวนของเราก็จากไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมานั่งคนเอง
นี่นะคะตอนนี้นะ อุ๊ยร้อน เมื่อกี้ไปเปลี่ยนช้อนมาแล้วนะคะ แล้วก็คนไปจนกว่าจะเดือดเลยนะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะทุกคน คนให้เดือดนะ นี่นะคะ เอาจนเดือดปุดๆอย่างนี้เลย อุ๊ย เดือดไปเดี๋ยวรีไฟก่อน นี่นะคะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน แล้วก็คน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเอามาใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นกันเลย